โอ้แม่งเอ้ยน้ำจิ้มหกว่ะเพื่อน
ทำไง
สั่งใหม่ไหมล่ะ
สั่งเลย
เฮียเฮียเฮียน้ำจิ้มหกเฮีย จิ้มหกเฮียจิ้มหก
ไอ้ห่า กูให้ไปถ้วยหนึ่งมึงจะล่อหกเลยเหรอปกติเขาก็แดกกันคนละถ้วยอยู่แล้ว มึงจะเอาหกเลยเหรอ กูจะปวดกระบาลไอ้คู่นี้มาช่องเอา
เฮียกวนตีนผมปะเนี่ย
กูจะไปกวนตีนมึงทำหอกอะไรวะ
ผมบอกน้ำจิ้มหกอะเฮีย
อ้าวแล้วกูฟังอะไรผิดพลาดหรือเปล่ากูก็จัดให้มึงหกอะ อะไรอีกอะ
เฮีย ฟังผิดหรือเปล่า
ทำไมอีกเนี่ย
อย่าให้หนวดผมกระดิกนะ
ทำไมมึงจะขี้ลาดกางเกงยังไงแล้วหนวดมึงกระดิก
ผมสั่งอย่าง เฮีย ฟังไปอีกอย่าง